สวัสดีเจ้า วันนี้สมศรีก็จะมาทำขนมมันสำปะหลังเนาะ อันนี้มันสำปะหลังสมศรีซื้อมาเมินละ สมศรีก็ขูดเป๋นเส้นเป๋นเส้น แล้วก็เอาไปแจ้แข็งไว้เจ้า อันนี้สมศรีออกมาไว้ตังนอกประมาณตะวาปู้นเนาะ เจ๊านี้สมศรีก็เลยมาเยียะ สูตรใผสูตรมันเน่อ สูตรนี้สมศรีจะบ่ใส่กะทิ ใผอยากใส่กะทิก็ใส่ได้เจ้า อันนี้ใส่น้ำต๋าลแล้วก็ใส่เกลือลงไปเนาะ แล้วก็ขยำหื้อน้ำต๋าลมันละลายเนาะ สมศรีก็ขยำหื้อน้ำต๋าลมันละลาย ใส่กะทิก็ได้ บ่ใส่ก็ได้ แต่สมศรีบ่ใส่เนาะ บางคนเปิ้นก็จะใส่แป้ง แต่สมศรีก็บ่ใส่แป้ง สมศรีเอาแต่มันสำปะหลังเลยละเจ้า แล้วก็มะป๊าว มะป๊าวห้าวขูดเนาะ หรือมะป๊าวแก่ๆ ตี้เปิ้นเอามาขูดเป๋นเส้นเป๋นเส้นนั่นแหละ แล้วก็มาขยำรวมกั๋นเนาะ ถ้าใผบ่ขยำก็เอาโรยตังหน้าก็ได้เจ้า แต่สมศรีเอาไปขยำรวมกั๋นเลยเจ้า ใจ๊มือ ขอโต้ษด้วยนะเจ้า กิ๋นคนเดียวเนาะ บ่มีใผกิ๋นตวย <laughs> อยากกิ๋นแต่บ่ฮู้จะอยากกิ๋นหยัง อยากกิ๋นหยังฮู้ บอกบ่ถูก อยากกิ๋นขนมครกก่อนนะ บ่เจ๊ามานะ อดเอา แหมอาทิตย์ก็จะได้เมียบ้านแล้วเนาะ อันนี้สมศรีก็ขยำจ๋นน้ำต๋าลละลายแล้วเนาะ ใส่เกลือแหมหน้อย สมศรีมักเก็มๆ หวานๆ เหมาะ มักใผมักมันเนาะ เสร็จแล้วก็จะไปนึ่งละเจ้า ตะกี้สมศรีนึ่งถ้วยตะไคร่ไว้แล้วเนาะ สมศรีใจ๊ถ้วยตะไคร่เอา นี่เจ้า สมศรีก็จะเอาไปนึ่ง นี่แหละ เอาไปใส่ถ้วย ถ้วยละนิดละหน่อย นึ่งประมาณ 10 นาทีก็สุกแล้วเจ้า อย่างตี้บอกนะ ถ้าใส่กะทิก็แล้วแต่มักใผมักมัน ทุกครั้งสมศรีใส่กะทินะ แต่ครั้งนี้สมศรีบ่ใส่เจ้า เอาแค่นี้แหละ 10 นาทีผ่านไปไวเหมือนโกหก <laughs> อันนี้เสร็จแล้วเจ้า ถ้าใผอยากหื้อมันติดถ้วยก็ต้องปล่อยหื้อมันเย็นก่อนเนาะ ถึงจะเอาออกมากิ๋นได้ เนาะ หวานๆ เค็มๆ มันเหนียวหนุบๆ ขนมมันสำปะหลัง เสร็จแล้วเนาะ นี่มันเย็นละ สมศรีก็มากิ๋น เนาะ เหนียวๆ นุ่มๆ ลำเจ้า มักใผมักมันเนาะ สูตรใผสูตรมัน You want to try ไหม
What is it?
Cake.
Cake?
Thai cake. Sweet and sauce. You don't like it? <laughs> คนถามมันจะกิ๋นเนี่ย
It seemed like that yesterday. No, it's okay. It tastes very much like coconut and rice and salt and sugar. No, not hungry.
You hungry ไหม
No, thank you.
สมศรีใส่มะป๊าวนะ ชอบกิ๋นมะป๊าว เหมาะ เหนียวนุ่ม ลำเจ้า ลองย่างผ่อเนาะ ง่ายง่าย ใผชอบใส่กะทิก็ใส่กะทิ แต่สมศรีบ่ชอบนะ บางครั้งก็ใส่ บางครั้งก็บ่ใส่ แล้วแต่อารมณ์ <laughs> แล้วแต่อารมณ์สมศรีนี่แหละ ไปละเจ้า ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม กรุณากดไลก์กดแชร์สมศรีนะ ขอบคุณเจ้า จะปาไปแอ่วก็ไปบ่ได้นะ ฝนตก ทั้งฝนทั้งลม <laughs> ไปละเจ้า